ก็ไม่เรียกพ่องานสักเท่าไหร่นะครับแต่ด้วยความที่ คุ้นเคยแล้วก็รู้จักคลุกคลีกับ ลุงหงานะครับ คุณลุงชาลีนะฮะ ก็สามสิบกว่าปีตอนระยะหลังๆนี้ก็จะจะเจอกันมากหน่อยนะครับเพราะว่าลุงมาจะมาบ้านจะมาบริษัทพี่พรนะครับพี่พรพิมลมฤทัยนี่เป็นผู้ที่ ซื้อลิขสิทธิ์เพลงทั้งหมดของลุงหงามาอยู่เป็นเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่ากรรมสิทธิ์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นลุงหงาก็จะมามาพูดปะสังสรรค์กับพี่พรผมก็จะเจอทุกงานที่จัดขึ้นมานะครับ ด้วยความคุ้นเคยจากที่เคยแบบ ประมาณรับใช้ลุงหงา ส่งกลับบ้าน อยู่ในกองถ่ายบริการเรื่องน้ำเรื่องท่าเรื่องอะไรเนี่ยนะ ลุงหงาก็จะสอนแต่เรื่องดีๆให้สวดมนต์บทนั้นบทนี้ ให้พูดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับปกติแล้วเนี่ย ลุงจะไม่ค่อยได้คุยถ้าใครไม่รู้จักลุงเนี่ยสังเกตเลยลุงจะไม่ จะไม่ค่อยคือไม่ค่อยได้ไปมันก็ไม่ใช่ว่าหญิงนะแต่ไม่รู้จักก็จะไม่พูดแต่ถ้ารู้จักเมื่อไหร่นะ แต่ถ้าได้รู้จักแล้วอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหจะเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนคนสนิทครอบครัวแล้วผมก็ได้คลุกคลีกับลุงหงามาสามสิบกว่าปีผมรู้เลยว่าลุงหงาเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมาก ไม่เคยคิดร้ายไม่เคยว่าใครอะไรเลย ในสมองมีแต่คิดอย่างเดียวแต่งเพลง ขับรถไปไม่มีอะไรทำ ทำอะไรลุงหงากำลังแต่งเพลง อ้าวนะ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 ผมก็ปล่อยผมก็มาดูแล้วขับรถไปส่งนะไม่ถึงห้านาที เฮ้ยมึงฟังนะ กูเธอนะนะนะ แป๊บเดียวแล้วลุงหงาร้องผมอีกอีกทีดิปกตินักแต่งเพลง แต่งได้ท่อนหนึ่งจะจดกลัวลืมจดลุงหงาไม่เคยจดอะไรเลยนะนะนะเพราะร้องเพลงที่แต่งใหม่เดี๋ยวนั้นแล้วจบแล้วเหมือนกันทุกครั้ง ผมถึงเรียกลุงหงาว่าเป็นผู้ที่มี อัจฉริยะมากที่สุด
ค่ะเมื่อสักครู่ที่พี่บอกว่าโอ้โหเราสูญเสียบุคคลที่แบบ
มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสูญเสียแต่ ลุงหงาเก้าสิบเก้าปีเราต้องรู้อยู่แล้วว่าโอ้โห ด้วยวัยและสังขาร แล้ว แค่ตอนอายุแปดสิบห้าถึงเก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดลุงหงายังร้องเพลงเป็นสิบสิบเพลง แล้วจำเพลงได้หมด นะครับแปลว่าจะเพลงอะไรร้องได้แล้วจำเพลงได้ทำจังหวะได้หมดอายุเก้าสิบเจ็ดปีนะตอนนั้นผมบอกลุงงา ถ้าลุงงาอยู่ได้ครบร้อยผมให้หนึ่งล้านบาท ลุงงาบอกเลยมึงเสียตังค์แน่นอนแบบคือรู้เลยว่าลุงงาแบบอ่าอยู่ได้แน่นอน นะครับก็ วันนั้นผมก็อยากจะมีเซอร์ไพรส์ ว่าเนี่ยเดือนกรกฎาคมเนี่ยอีกสองเดือนข้างหน้าวันที่หกเนี่ยวันเกิดลุงหง่า ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวให้ครบแค่เก้าสิบเก้าย่างร้อยหนึ่ง สักอาทิตย์หนึ่งผมก็จะไปหาแล้วเอาเงินล้านนี่ไปให้
อืม
คิดไว้ในใจว่าต้องให้ แต่เมื่อลุง เสียไปก่อนผมก็จะเอาเงินล้านหนึ่งเนี่ย ทำอะไรให้ลุงหง่าผมคิดไว้แล้ว
ค่ะ
ผมอยากจะปั้นรูปลุงหง่า เอาคนระดับฝีมือระดับโลก ผมขอพูดตรงนี้เลยผมอยากให้อาจารย์สันติเนี่ย เป็นผู้ที่ปั้นให้ลุงหง่า ผมมีหนึ่งล้านในใจ จะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เดี๋ยวผมก็จะบอกพี่น้องนักเพลงทั้งหลาย คนที่เคยเอาเพลงลุงหง่าไปร้องแล้วเกิดประสบความสำเร็จมากมายมาช่วยกันทำสิ่งที่ดีให้ลุงหง่า
อืม
นะครับเพราะนั้นเงินหนึ่งล้านรับรองว่าไม่ใช่ศูนย์ไป
อืม
ผมจะมาทำนี้ให้ลุงหง่าจริงๆตั้งใจแล้วต้องให้ก็คือเราต้องทำอย่างนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยยั่งยืนอยู่ได้อีกเป็นร้อยปี
คือตั้งใจแล้วว่า อันนี้คือพี่เพิ่งคิดสดๆร้อนๆเลยนะพี่
ใช่ครับผมคิดแล้วเฮ้ยจะทำยังไงดีจะเอาเงินล้านนี่ไปให้ป้าดา เอ๊ะป้าดาเขาก็ถ้าเกิดว่าพี่พรเนี่ยดูแลมาตลอดก็ยังดูแลต่อไป แล้วเงินล้านก็คงไม่ได้เนี่ยทำอย่างนี้ผมว่ามันได้ประโยชน์แล้วมันดีมากผมว่าเชื่อได้ว่าศิลปินทุกคนที่เคยร้องเพลงลุงหง่าก็จะเห็นอย่างผม
อืม
ต้องมีแต่ครั้นี้สถานที่เนี่ย ผมก็ยังคิดว่า อยากจะเป็นสถานที่ที่หลายๆคนรู้จัก ผมคิดไว้ในใจ ศูนย์วัฒนธรรม
อืม
เพราะศูนย์วัฒนธรรมนี้เป็นคนที่จัดคอนเสิร์ตบ่อย คอนเสิร์ตจัดที่นั่น
เป็นลูกกลุ่ม
ก็เห็นเลยว่านี่ลุงหง่าอยู่นี่ก่อนจัดคอนเสิร์ตไปไหว้ไปกราบ ผมคิดว่าตรงเนี้ยเหมาะมากแต่อันนี้กระทรวงวัฒนธรรมจะเห็นด้วยหรือไม่
ต้องไปทำเรื่อง
อ่าในนี้แต่ผมอยากเห็นด้วยตรงนี้
อันนี้เดี๋ยวพี่บิณฑ์ตั้งใจว่าจะเริ่มดำเนินการเมื่อไหร่ดี
ก็คิดว่าเดี๋ยวรอให้พระราชทานเพลิงศพ เรียบร้อยทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วเมื่อไหร่นั้นเริ่มดำเนินการ
อืม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะคุยกับอาจารย์สันติก่อนว่าราคาสักเท่าไหร่อะไรยังไง
ก็คือเท่าไหร่คือพี่ไม่อั้นถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้พี่ก็
ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวเราก็ช่วยกันผมว่าหลายๆคนในวงการบันเทิงโอ้โหช่วยอยู่แล้วนะครับแต่ผมหนึ่งล้านแน่นอนผมให้แน่นอน
สุดท้ายค่ะพี่ด้วยความที่วันนี้ลูกศิษย์ลูกหามาเหมือนมา ร่วม
ผมผมปลื้มใจนะผมผมดีใจแทน
อะไร
ลุงหง่านะครับเพราะว่าหนึ่งผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะมาแสดงความกตัญญูแต่บางทีของของ ของสิ่งที่ก็ได้รับจากลุงหง่าไป นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับผมเมื่อกี้อาฉึงก็มานะ ชลินนันทนาครมาดาวใจไพจิตรคือรุ่นเนี้ยแต่ผมเชื่อว่าเนี่ยวันนี้และวันต่อไปต่อไปเนี่ยผมว่าจะมาหลั่งไหลมามากมายเพราะทุกคนอยากจะมาเคารพอยากจะมาครั้งสุดท้ายที่จะทำให้ผู้มีพระคุณของเราผมก็ถือว่าผู้มีพระคุณมากนะครับในวงการบันเทิง นะครับ ก็ดีใจครับ ที่เห็นพวกเราทุกคนในวงการบันเทิงนะครับได้มีมีส่วนในการร่วมที่ส่งดวงวิญญาณของ ลุงชาลีไปอยู่บนสวรรค์แล้วพวกเราจะทำอะไรดีๆให้กับลุงหง่าต่อไปครับผม